ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทั่วประเทศไทยและทั่วโลก ขออนุโมทนาบุญ พระคุณเจ้าผู้เป็นเนื้อนาบุญ ทุกทุกรูป ขออนุโมทนาถึง บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่อยู่ในธรรมเสมอเสมอเสมอ วันนี้ ท่านทั้งหลายนั้น ได้มีโอกาส อยู่ใกล้ชิด พระรัตนตรัย ด้วยการทำวัด ด้วยการสวดมนต์ ด้วยการสวดธรรมจักร ด้วยการปฏิบัติธรรมและฟังปกิณกะธรรม ขอท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ได้โปรดใคร่ครวญพินิจพิจารณา ซึ่งในวันนี้นั้น ได้มีโอกาส ให้ท่านหลายใคร่ครวญถึงเวลาชีวิต ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอัจเฉวกิจจมาทัปปัง โกชัญญามรณังสุเว แปลถอดความว่ารีบ ทำความดี สิ่งที่เป็นสาระเสียแต่ในวันนี้ พวกนี้สายเกินไป พวกนี้สายเกินไป ถามว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าวันเวลาชีวิตของคน ไม่ถึงร้อยปีแล้ว ไม่ถึงร้อยปี คนแต่ละคนมีประมาณสองหมื่นกว่าวันเท่านั้นเลย วันเราหายไปทุกวันทุกวันทุกวัน เหลือว่าประมาณเท่าไหร่ อายุเราเท่าไหร่ บางคนเกิดมาไม่นานเลยตายจากโลกนี้ไป บางคนยังไม่เป็นวัยรุ่นเลย ตายไปแล้ว บางคนอยู่ในวัยทำงานจากโลกนี้ไปยังไม่มีวันกลับ บางคนอยู่ในวัยทำงานก็จริง แต่ว่ากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเลย มีเรื่องที่น่าเศร้า ในสังคมปัจจุบันนี้ เด็กคนหนึ่ง อยู่ดีพ่อแม่ตายหมดเลย เหลือไว้แกคนเดียวโอ้ ทุกข์ทรมานมากเป็นที่สุด จะกินจะอยู่อย่างไร ยิ่งในปัจจุบันโควิดเกิดขึ้น พ่อแม่ตาย เด็กอายุสามขวบเขาจะอยู่อย่างไร ลำบาก ทุกข์ยาก เพราะฉะนั้นขอท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่ยังมี ร่างกายแข็งแรง สุขภาพร่างกายดี มันสมองดี แล้วก็ยังมีวิถีชีวิตที่ดีงาม มีความหวังรีบใคร่ครวญซะก่อน พิจารณาให้ดีเลย จะทำอย่างไรบ้าง ที่จะเป็นประโยชน์กับวิถีชีวิต บางคนไม่เคยวางผังชีวิตเลย ไม่เคยนึกว่าชีวิตจะต้องทำอย่างไร ไม่เคยคิดว่าชีวิตจะเป็นยังไง ปล่อยไปเรื่อยเลย ปล่อยไปตามลม ปล่อยไปตามสภาพ ไม่มีโอกาส ไม่มีความคิด ไม่ได้วางผังไว้ก่อน ชีวิตก็ไปเรื่อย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  แต่ถึงโอกาส ถึงเวลาไม่มีความพร้อม ดังนี้ก็มี ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มีเรื่องเล่าไว้ ใน ธรรมบทว่า มีกุดุมพีคนหนึ่ง หมายถึงว่าเศรษฐีย่อมย่อมคนหนึ่ง แกไม่มีลูก แกไม่มีลูก วันหนึ่งก็ทำการอ้อนวอนเทพดาเทพยดาอารักษ์ แล้วก็เกิด มีบุตรขึ้น ตั้งชื่อว่านายมหาปาน ต่อมาก็มีลูกอีกคนชื่อว่า จุลปาน มหาปานก็ทำหน้าที่แทนพ่อ นั่นก็คือว่า ค้าขาย เอาของไปขายจากนู่น เอาของไปขายเป็นอย่างนี้ประจำ วันหนึ่งผ่านไปยังเมืองสาวัตถี เห็นคนเข้าไปเยอะเลย คนเดินเอ๊ะตอนเย็นทำไมคนก็ถืออะไรไป มีดอกไม้ มีธูปเทียน บอกถามไปไหน บอกไปวัด ไปวัดที่ไหนอ่ะ พระเชตวัน ไปทำไมไปฟังธรรม ก็เกิดสงสัยว่าเอ๊ะ คนเหล่านี้ เย็นแล้วน่าจะพักผ่อน ทำงานกลับแล้วน่าจะพักผ่อน แทนที่พอกลับ ไปวัด ก็เลยเดินตามไปด้วยสงสัย พอเดินตามไปนี้ วันนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเห็น นายมหาปาน อยู่ในข่ายคือพยาน ก็ค่อยแสดงธรรมเขาเรียกว่าอนุบุพพิกถา แสดงธรรมตามลำดับค่อยๆแสดงธรรมตามลำดับเป็นขั้นเป็นตอน เหมือนกับ แม่น้ำมันก็ค่อยลดไหลค่อยๆจากตื้นไปลึกจากตื้นไปลึกเหมือนทะเลชั้นใดก็ดี พระผู้มีพระภาคเจ้าก็สอน ธรรมะของฆราวาส ฆราวาสต้องอยู่ด้วยหิริโอตตัปปะ ฆราวาสต้องมีศรัทธา ฆราวาสต้องยังอยู่ในบุญแม้มิฉะนั้นแล้วจะต้องกลับ กลับไปเป็น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย ชีวิตคนไม่แน่นอน เอ๊ คนที่เกิดมา ไม่ว่าจะเป็นบุคคลก็ตามแต่ ออกเกิดมาเพราะว่าเขามีบุญได้เกิดมาเป็นมนุษย์มีบุญเป็นที่สุดเลย อาศัยอายตนะธาตุขันธ์เนี่ยในการรังสรรค์ รังสรรค์สิ่งที่เป็นบุญได้ นอกนั้น ไม่ว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายไม่สามารถที่จะทำบุญได้เลย เทพยดาชั้นพรหมอะไรก็ไม่สามารถทำบุญได้ มีมนุษย์เท่านั้นที่ทำบุญได้ มีมนุษย์เท่านั้นที่สร้างบุญกุศลได้ มหาปาน ได้ฟังนะนั้นก็เกิดความรู้สึกนึกคิด เราก็อายุพอสมควรแล้ว ชีวิตเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาว และชีวิตของเราก็ต้องเอาของไปขาย จากเมืองโน้นเป็นเมืองนี้ไม่รู้ว่าวันหนึ่งวันใด จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เอาขนาดนี้ดีกว่า อย่าหรืออย่าปล่อยเวลาให้ผ่านล่วงไปโดยเปล่าปราศจากประโยชน์เลย เราตัดสินใจบวชดีกว่า เมื่อคิดอย่างนี้ก็ เข้าไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าใคร่ครวญพินิจพิจารณา ว่าชีวิตเหมือนกับความเป็นหมันหาประโยชน์ไม่ได้ ชีวิตต่อไปเดี๋ยวก็มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรปรวนในท่ามกลางแล้วก็ตายไปในที่สุด ไม่มีประโยชน์อันใดเลย ชีวิตเหมือนท่อนไม้ พอตายแล้วก็หาประโยชน์ไม่ได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าอยากจะบวชในศาสนาของพระพุทธองค์ ในธรรมะของพระพุทธองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า ดูก่อน กุฎุมพี เธอมีญาติไหม เธอมีพ่อมีแม่ไหม เธอมีพี่มีน้องไหม กุฎุมพีคนนี้ก็บอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พ่อแม่ของข้าพระองค์ตายจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ข้าพระองค์ คุมกองเกวียนมาค้าขายในเมืองนี้ มากับน้องสองคน อย่ากันนั้นเลย เธอจงไปบอกน้องชายของเธอซะ ไปบอกน้องชายว่าอยากจะบวชในศาสนา กุฎุมพีก็กลับ กลับก็มาก็บอกน้อง ทานข้าวเรียบร้อยก็บอกน้อง น้อง คนเรามีชีวิตไม่ยั่งยืน ไม่ถึงร้อยปีก็จากโลกนี้ไปแล้ว ดูพ่อดิ ดูแม่ดิ ดูญาติดิตายไปทีละคนละคนละคน เพราะฉะนั้น ขอ พี่ขอบวช น้องชาย ก็บอกว่าพี่ พ่อตายก็ถือว่าพี่เป็นพ่อนะ แม่ตายก็ถือว่าเป็นแม่ เพราะว่าเป็นที่เคารพ เป็นที่พึ่งพิงเป็นที่ปรึกษา เมื่อพ่อไม่อยู่ ก็อาศัย อาศัย อาศัยพี่ เมื่อแม่ไม่อยู่ก็อาศัยพี่แต่เมื่อพี่คิด จะบวชจะไปอาศัยใคร พี่ชายก็บอกว่าน้อง คนเรา คนเราชีวิตไม่แน่นอนเลย เดี๋ยวก็ตายจากโลกนี้ไป นายมหาปานก็บอกว่า คนเราไม่ไม่แน่นอนนะ เราก็ไม่ทราบว่าจะตายเมื่อไหร่ แม้กระทั่งร่างกายของเราก็เฉกเช่นเดียวกัน น้องก็บอกเอางี้แล้วกัน พี่บวชอายุมากสิคนแก่ พอแก่แล้วค่อยบวช หากินไม่ได้แล้วค่อยบวช ไม่มีลูกมีหลานแล้วค่อยบวช มหาปานก็บอกคนแก่ทำอะไรไม่ได้ จะหยิบจะจับก็ลำบากงงกเงินเงิน จะดูแลตัวเองก็จะลำบาก จะทำโน่นทำนี่ลำบาก แล้วไม่มีใครช่วยเหลือยิ่งลำบากมากไปอีกเลย เราขณะที่ยังมีแข็งแรงอยู่สุขภาพร่างกายอย่างดีรีบรีบปฏิบัติธรรม ในที่สุด น้องก็ไม่สามารถอ้อนวอนให้พี่ อยู่อย่างนี้ได้ ก็จึงขออนุญาต บอกกับน้องว่าอ้าวเราไปบวชแล้วนะในที่สุดก็ไปบวช เป็นพระสงฆ์ ปฏิบัติธรรมอย่างที่ว่าเนี่ย ถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าข้าพระองค์บวชเมื่อแก่ อายุมากพอสมควรแล้ว ข้าพระองค์จะปฏิบัติธรรมอย่างไรบ้างพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็บอกมีสองอย่าง มีคันถธุระและวิปัสสนาธุระ คันถธุระก็ต้องท่องจำเล่าเรียนเพื่อความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่วิปัสสนาธุระโดยตรง หมายถึงว่าเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ รูปเวทนา รูปนะเวทนาจิตธรรม ได้มีโอกาสเรียนรู้อย่างนี้ เขาเรียกว่าวิปัสสนา เมื่อผู้มีภาคเจ้าตรัสอย่างนั้น ท่านมหาปาละ จึงกราบทูลว่าข้าพระองค์บวชเมื่อแก่และขอเรียนเฉพาะวิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียว พระผู้มีพระภาคเจ้าก็สอนเกี่ยวเรื่องวิปัสสนา ให้เข้าใจ รูปเวทนา สังขารวิญญาณ นามรูป เพื่อให้รู้ว่าอ๋อนี่คือรูปนี้คือนาม ในนามนั้นมีสี่อย่าง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนาสัญญาสังขารมันอยู่ในนาม มันอยู่ในนามมันต้องใคร่ครวญให้ดูต้องแยกแยะให้เป็น นั่นก็คือแยกแยะว่ารูป ไม่ถึงร้อยปีมันก็แก่ลง สภาพมันก็ค่อยแก่ลงทรุดโทรมลงแล้วก็ก่อให้เกิดความลำบากในที่สุดมันก็เป็นท่อนไม้ ต้องรีบใช้ซะก่อน ดูซะก่อนว่าอ้าว มันมีความอาพาธอะไรบ้าง บ่งบอกถึงสัญญาณอะไรบ้าง สัญญาณของความแก่บอกขึ้นแล้วว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา หนีไม่พ้นความแก่ไปได้ หมายถึงว่าไงพอเกิดความแก่ปุ๊บต้องรีบ ต้องรีบอย่าให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าปราศจากประโยชน์ เมื่อแก่ตัวลงทุกอย่างจะ เป็นตาก็ฝ้าฟาง ทุกอย่างก็ลำบากไปหมดเลย อย่าเพราะต้องรีบเรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา หนีไม่พ้นความเจ็บไปได้ ชีวิตเราต้องเจ็บ ต้องเจ็บ เพราะฉะนั้นความเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะมีความเจ็บมีความทุกข์มากเลย เมื่อมีความเจ็บเวทนาเกิดขึ้น เราก็มีความทุกข์ไม่สามารถปฏิบัติทำได้ ประการต่อมาเรามีความพัดพากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นเลย เรานั้นต้องพัดพากไม่ว่าจะรักกันขนาดไหนผูกพันกันไหนก็ ต้องพัดพากจากกันไปทั้งนั้น หนีไม่พ้นสิ่งเหล่านี้หนีไม่พ้นและสำคัญที่สุดเรามีความตายเป็นธรรมดาหนีไม่พ้นความตายไปได้ทุกอย่างพลาดไปหมดเลย เมื่อฟังเกี่ยวกับเรื่องของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรู้หลัก สัจธรรมของชีวิตอย่างนี้แล้ว ท่านมหาปาละก็ปฏิบัติธรรม ด้วยการเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ดังพระบาลีที่ว่าอติโลจติปัญญายะสัมมาสัมพุทธสาวโก แปลถอดความว่า สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมรุ่งโรจน์ด้วยปัญญา หมายถึงว่า ต้องใช้ปัญญาในการพิจารณานะ ถ้าไม่ใช้ปัญญาแล้วเราก็จะเป็นไปตามสภาพต่างๆ ชีวิตเป็นอย่างนี้นี่เอง นั่นก็คือว่ารู้จักแยกแยะ จิตรูปเวทนาสัญญาสังขารตัวนี้สังขาร สังขารหมายถึงการปรุงแต่ง จิตมันปรุงแต่งตลอดเลย อย่างที่อาตมาภาพได้ปรารภกับท่านผู้มีบุญทุกท่านทุกครั้งเลยเรื่องนี้ อยากให้ทั้งหลายได้มีโอกาสใคร่ครวญเรื่องจิต จิตตะแปลว่าสังขารสังขาร แปลว่าการปรุงการแต่งการนึกการคิด ถ้าหากว่าเรา เข้าใจสิ่งเหล่านี้อ๋อ จิตมันคิดเราไม่ได้คิด จิตมีหน้าที่คิดเราไม่ได้มีหน้าที่ เรามีหน้าที่รู้อย่างเดียว รู้ว่าจิตมันคิดจิตมันปรุงจิตมันแต่ง แต่ถ้าหากว่าเราหลง หลงเข้ามาในการปรุงการแต่งแล้วโอ้ จะเป็นเรื่องทันทีนะ ไม่ชอบคนนั้นไม่ชอบคนนี้รักคนนั้นชังคนนี้จะเป็นทุกข์ไปตลอดเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุ เป็นเหตุที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสใคร่ครวญมากที่สุดเลย มันขอทุกท่านทุกคนได้มีโอกาสทุกครั้งเลย มองใจมองจิตให้เป็น จิตมีหน้าที่คิดมีมะมีหน้าที่นึกมีหน้าที่ปรุงมีหน้าที่แต่งเป็นธรรมดาของ แต่ใจ เรารู้ มีหน้าที่รู้ และสำคัญที่สุดอย่างที่ปรารภไว้ อานาปานสติภาวนา ภาวนาเสมอเลยอานาปานสติกรรมฐานภาวนาเสมอดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกเรามาพยายามย้ำ อยากให้ท่านทั้งหลายที่มีโอกาสปฏิบัติอย่างนี้เข้าใจเราจะเห็นบริบทบริบทมากเลยพอใจสงบใจเย็นเป็นสุขแล้วเราสามารถอยู่เหนือโลกธรรมได้ แม้มิฉะนั้นแล้วเราก็เป็นไปตามโลกธรรม นั่นก็คือว่า ไม่ว่าการนินทาก็ดี สรรเสริญก็ดี สุขทุกข์ก็ดี มันเกิดขึ้นกับเราตลอดเลย มีลาภเสื่อมยาก อันไหนที่เขาโอ้มีลาภเราภาคภูมิใจเรามีลาภ ถ้าเสื่อมลาภเราก็ทุกข์ มียศ เรามียศยศถาบรรดาศักดิ์มีคนก็ยกย่อง เราก็ภูมิใจแต่ถ้าหากว่าเราเสื่อมยศล่ะเราก็ทุกข์ทรมาน นินทาสรรเสริญ เขานินทาเราว่าอย่างนั้น นินทาว่าเราว่าอย่างนี้เราก็เป็นทุกข์อีกแล้ว สรรเสริญเขานิยมชมชอบเราเราก็ชื่นใจ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันคือการคิดปรุงแต่ง ถ้าหากเราเข้าใจชีวิตอ๋อ ไอ้จิตมันมีหน้าที่คิดมีหน้าที่นึกมีหน้าที่ปรุงมีหน้าที่แต่งเป็นไปตามสภาพต่างๆและสำคัญที่สุดก็คือว่าเราก็ได้มีโอกาสดูลมหายใจ ดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออกเรื่อยๆพอใจเย็นใจสบาย จะรู้ความเป็นจริงของชีวิต ชีวิตก็เป็นเช่นนี้เลย ชีวิตก็มีสภาพเป็นอย่างเช่นนี้ จิตของเราจะมีความละเอียดอ่อน จิตของเราจะมีความสุภาพนุ่มนวล และได้มีโอกาสใคร่ครวญยังสมาธิให้เกิดขึ้นเสมอเสมอ เป็นประโยชน์กับวิถีชีวิตอย่างมากมายเป็นที่สุดเลย ขอท่านพุทธศาสนิกชน ท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ โดยเฉพาะภาคนครหลวงแปด ไม่ว่าจะเป็นวัดไตรมิตรวิทยารามเท็กซัสสุกี้วัดชัยชนะสงครามหรือวัดตึกญาติโยมไม่ว่าจะเป็นมัทุรวาสที่ได้มีโอกาสใคร่ครวญ เอาส่วนนี้เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ก็จะเป็นประโยชน์หนึ่งก็คือว่าทำให้รู้จักจิต มีท่าหน้าที่คิดมีหน้าที่นึกมีหน้าที่ปรุงมีหน้าที่แต่ง เราคิดอย่างนี้ได้ เราจะรู้ว่าสังสารวัฏของคนเป็นอย่างนี้ กรรมของคนเป็นอย่างนี้ ชีวิตของคนเป็นอย่างนี้ ในเมื่อเรารู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เราก็เป็นไปตามวัฏจักร เป็นไปตามสังสารวัฏเป็นอย่างนี้เองพอเราเข้าใจสังสารวัฏอย่างนี้เราก็จะเข้าใจว่าอ๋อชีวิตหมุนไปตามโลกอย่างนี้เอง ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเราเข้าใจเกี่ยวเรื่องของอานาปานสติ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกมีสติที่ปากช่องจมูกดูลมหายใจเสมอ ยืนเดินนั่งนอนแล้วก็มีสติอย่างนี้อย่างสม่ำเสมอ เราก็จะมีแต่ความสุข มีแต่ความสบายใจ มีแต่ความสุขใจ ขอท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ใคร่ครวญพิจารณาอย่างนี้ ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยปราศจากประโยชน์ ดังที่อาตมาภาพยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นว่า อัจเชวะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว หมายถึงว่ารีบนะ รีบทำสิ่ง สิ่งสิ่งที่เป็นสาระตั้งแต่ในวันนี้ บางคนไม่เคย ไม่นึกไม่คิด พอถึงเวลาเสียหายมากเลยนะ ทำอะไรไม่ได้เลย จะคิดจะนึกจะทำอะไร หมดสภาพเลย ทำไม่ได้ ไม่ทันซะแล้ว แต่เราทำไว้ทุกอย่าง ยะทิสังคัสสะปะตะกลัง ถ้ามีความพร้อมเกิดขึ้น เราก็สามารถยังประโยชน์ให้ได้ ดีที่สุดเลย ถ้าว่าท่านทั้งหลาย มีความพร้อมเกิดขึ้น ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้ ทำซะก่อน เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องตัวเอง ทำภาระของตัวเองให้เรียบร้อย ภาระใดๆที่เราควรทำ ทำซะก่อนเลย อย่าคั่งค้าง อนากุลาจกรรมมันตา เอตัมมังกรมุตตมัง การที่เราไม่มีการงานที่คั่งค้าง เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เมื่อเราไม่มีการงานที่คั่งค้างแล้ว เราก็จะสามารถที่จะทำต่างๆด้วยความเบิกบานใจ เมื่อเราไม่มีความคั่งค้างใดๆ ใจของเราก็มีความสุข ใจของเราก็มีความราบรื่นและเย็นเป็นสุข เมื่อใจเรามีความเย็นเป็นสุขแล้ว ทำทุกอย่าง การงานส่วนตัวไม่คั่งค้าง การงานเกี่ยวกับเรื่องผู้อื่น คนอื่น ครอบครัว พ่อแม่ เรามีความกตัญญูกตเวที ทำหน้าที่ของลูกดีหรือยัง ตอบแทนพระคุณท่านดีหรือยัง ทำให้หมดหรือยัง กับพ่อกับแม่ เราทำความไม่สบายใจให้ท่านหรือเปล่า เราคิดใคร่ครวญว่าเราไม่ได้ทำความทุกข์ใจให้กับท่าน มีแต่ทำความดีให้ท่าน ให้ความเคารพ ให้ความนับถือ เทิดทูนเสมอ ตอบแทนดีเสมอ นอกจากนี้ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา เราไม่สร้างความเดือดร้อนให้เขาเลย มีแต่สร้างบุญกุศลให้เขาเสมอเสมอ เพียงแค่นี้ ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจว่าเกิดมาเป็นมนุษย์เราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นครูบาอาจารย์ก็เฉกเช่นเดียวกัน ทำหน้าที่ดีที่สุด สำคัญที่สุด ในหน้าที่ของพุทธศาสนิกชน เราปฏิบัติธรรมอย่างสมบูรณ์ เรามีความนิ่ง มีความใส มีความเย็น มีความสบาย และสามารถปฏิบัติธรรมเพื่อความใสเย็น หยุดนิ่งเย็น เบาสบาย เข้าถึงธรรมหรือยัง เมื่อเราเข้าถึงธรรม ใจใส ใจสบายใจเบิกบาน ดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก จิตเราละเอียด ละเมียดละไม เย็นเป็นสุขแล้ว เรียงชีวิตไปตามขั้นตอนดีที่สุดแล้ว ปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงธรรมแล้ว และได้สร้างบุญกุศล สมควรที่สุดแล้ว ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในการเกิดมาเป็นมนุษย์ ขอบุญกุศล ที่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทำเป็นหมู่เป็นคณะ หมายถึงว่า ร่วมกับหมู่ร่วมกับคณะทุกท่านทุกคน ได้มีโอกาสสร้างกุศล อย่างนี้ ถือว่าเป็นการดี ว่าอะไรว่าตามกัน ทำอะไรทำตามกัน หมู่คณะก็ทำอย่างไรเราก็ทำตามนั้น ไม่แหกกฎไม่แหกระเบียบ และ ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้น กับหมู่คณะเป็นการรังสรรค์ให้เกิดขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นไม่ทำศรัทธาไทยให้ตกไป อันไหนเขาทำไว้แล้วดีแล้ว เป็นประโยชน์และยิ่งใหญ่ แก่พระศาสนา เราก็ไม่ทำสิ่งที่เขาศรัทธานะให้เสียไปดีที่สุด หมู่คณะดี นอกจากนี้แล้ว หน้าที่ หน้าที่สำหรับตัวเอง เราทำอย่างสมบูรณ์แบบเป็นที่สุด สามารถที่จะสร้างบุญกุศลให้เกิดขึ้น ไม่ทำกรรม ไม่ว่าจะเป็นกรรมใดๆก็ตามแต่ ไม่ทำกรรม อยู่ในบุญอย่างสม่ำเสมอ อยู่ในความนิ่งใสอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะมีแต่ความผาสุก รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตยสา ขอเดชะตบะอำนาจของท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ที่มีสติ มีปัญญามีความสามารถ เข้าใจวิถีชีวิตไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประจากปราศจากประโยชน์ และสามารถเข้าถึงธรรมในชาตินี้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นที่สุดขอทุกท่านทุกคนเข้าถึงธรรมทุกท่านทุกคนนะขออนุโมทนา